เคยเห็นว่าเคยขอพี่หน่องว่าขอนางเอกคนเดิมด้วยนี่คะตอนนั้นหลังจากจบจากกามเทพซ้อนกลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ก็ ผมรู้สึกว่าเขาแบบ
สวยสวย
โอ้ คุณอาจจะสวยแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณควรจะมาพูดนึกออกไหมมันควรจะเป็นสิ่งที่คนอื่นพูด
อ๋อ
อ่า
จะบอกว่ายังไงดีคือพอเราก่อนหน้านี้เราไม่รู้จักเขา
อืม
เรามาเห็นเขาครั้งแรกคือตอน fitting
ค่ะ
กามเทพซ้อนกลแล้วเราเห็นเขาเรายังคุยกับผู้จัดการเราเลยว่า จะดีเหรอห่างกับผมต้อง10 ปีแล้วจะเล่นด้วยกันได้เหรออะไรเงี้ยครับแต่พอมาเห็น การทำงานของเขาแล้วเราประทับใจมากครับเขาเป็นมืออาชีพแล้วก็
มีเสน่ห์มีเสน่ห์
ให้ตายเถอะ
<laughs> อยากตื่นไหมเหรอ
โอ้ย
โอเคโอเคโอเคไหมคะ
ครับ ก็เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่า มันมีอะไรที่น่าเล่นกันอีกเยอะเลยครับ
อืม
ที่อยากจะเจอกัน
อืม
ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการแสดงนะครับ
อืม
ก็เลยคุยแล้วพอมันเป็นเรื่องนี้มันท้าทายมากแต่พอมาเจอกันจริงๆมันยากมาก
อืม อืม
บทเขาก็ยากบทเราก็ยากแล้วสถานการณ์มันบอกตรงๆนะครับมันไม่ได้โรยด้วย กลีบกุหลาบครับ
ใช่ค่ะ
มัน การถ่ายทำมันยากครับ
ค่ะ
การที่ต้องถ่ายกับผ้าเขียวอะครับ
อืม
กรีน
บางทีมันเราไม่เห็นอะไรเลยแต่เราต้องจินตนาการหรือบางครั้งมันจำเป็นที่ต้องถ่ายซีนปัจจุบันก่อนอดีต แล้วบางทีเรายังไม่รู้เลยว่าเอ้ยคนนี้เขาเป็นใคร บทยังไม่ได้เขียนถึงนะครับ
อ่า
แต่เราต้องรู้ก่อนแล้วว่าคนคนนี้
อืม เป็นใครจากอดีตมาหรือเปล่า
คนนี้คือใครเพราะผมต้องรู้ไง
อืม
ดังนั้นมันจะส่งผลถึงการเล่นของเราในแต่ละซีน เลย
อืม
ทำกันบ้านเยอะแล้วก็ต้องคุยกันเยอะครับว่า เขาคิดยังไง ตัวของผมคิดยังไงแต่พอปรึกษากันก็จะทะเลาะกันเพราะว่าตัวเขาเองเวลาเป็นมัทธิรา ตัวผมเองเป็นพัชระ
ความคิดสวนทางกันนะคะอืม
ครับเขารักกันก็จริงแต่เขาคิดไม่เหมือนกัน แล้วสิ่งที่เขาคิดสำหรับผมมันเป็นสิ่งที่แย่มาก
อืม
แล้วสำหรับเราอะสิ่งที่เขาคิดก็เป็นสิ่งที่แย่มากสำหรับเราเหมือนกัน
ครับมันก็เลยเกิด
ใช่
เรื่องขึ้น
อืม
ซึ่งก็รุนแรงครับซีนที่เราต้อง ตัดหัวพ่อเขาอะประหารพ่อเขา
เอ้า พูดได้แล้วเหรอ
อันนี้เดือนมีนาไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออเออ
ผมมีสติเห็นไหมผมตื่นมาตี 3:30ครับ ตื่นมาปัสสาวะแล้วก็ไปนอนต่อ
ไม่ต้องพูด
<laughs> ผมล้อเล่นครับผมล้อเล่นที่คุณยังชมตัวเองสวยได้เลยผมอยากจะเล่นมุกบ้างไงผมเครียดผมเป็นพัชระผมคุณเห็นหน้าผมไหมหน้าผมตึงตลอด
เออเออ
ตาผม
คิ้วเขาจะขมวดตลอดในเรื่อง
จริง
ครับตาก็แทบไม่กระพริบ
อืม ไม่แต่สิ่งที่พัชระเจอในเรื่องมันน่าสงสารนะคะ
อ๋อ
เนี่ยคุณก็รู้ไงแต่คุณก็ยังทำไง
เอาก็สมควรโดนไง
ครับ
ค่ะ
อันนี้หมายถึงพัชระเนาะ
พัชระสมควรโดนค่ะ
อ่า มีมุมไหนที่แบบเราประทับใจเขาอยู่แล้วแล้วมันประทับใจขึ้นมาอีกไหมนะหลังจากที่แบบรู้จักกันมาแบบขนาดนี้แล้วอ่ะ
ของผมอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะสำหรับผมนะคือในเรื่องแรกนะผมรู้จักแค่ว่าเขาคือณิชาแล้วก็เป็นคนที่ มีความรับผิดชอบทางด้าน การทำงานรวมถึง เป็นคนที่มีเซนส์ที่ดีมากเลยทางด้านการแสดงครับ
อืม
แต่ว่าไอ้เรื่องนี้เรารู้แล้วไงว่าไอ้สิ่งที่เขาเป็นแบบเนี้ย เขาทำแบบนี้เพื่อใครอยู่บ้าง
อืม
ตัวผมเองผมดูแลครอบครัวผมผมเป็นผู้ชาย
อืม
ไอ้สิ่งที่ผมเจอมาผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ผมต้องเข้มแข็งอะไรเงี้ย แต่กลับกันภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมไม่เคยรู้จักผมเห็นตัวเล็กๆผอมๆอะ
อืม
แต่ผมเพิ่งมารู้ว่าเขาเป็นคนที่รับผิดชอบใครบ้าง
อืม
เขาดูแลครอบครัวของเขา คุณตาคุณยายพี่ชายน้องสาวคุณพ่อคุณแม่ แล้วผมเห็น เขาทำงาน7 วันนะครับ สิ่งที่ผมรู้อ่ะเขาถ่ายเรื่องนี้4 วันละถ่ายละครอีกเรื่องหนึ่ง3 วัน ไหนจะภาพยนตร์อีก
อืม
ไหนจะงานอย่างอื่นอีกแล้วผมไม่เคยเห็นเขาท้อเลย ผม รู้สึกประทับใจมากรู้สึก นับถือมากกับสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาคิดแล้วก็สิ่งที่เขาสู้อยู่ รู้สึก ยอดเยี่ยมเลยยิ่งอยากทำให้เขา เหมือนตั้งแต่ต้นครับผมมีความตั้งใจมาตั้งแต่ต้นเลยว่าพอเห็นเขาตั้งใจทำงานแบบเนี้ยผมมีความคิดว่าผมอยากให้คนได้รู้จักเขามากๆอยากให้คนได้รู้ว่า นางเอกคนนี้เป็นใครมีความสามารถขนาดไหน
อืม
แล้วยิ่งพอได้รู้ถึงสิ่งที่เขารับผิดชอบอยู่หรือสิ่งที่เขารักหรือสิ่งที่เขาทำ ยิ่งเต็มใจที่จะเหนื่อยด้วยยิ่งเต็มใจที่จะทำอะไรก็ตามที่จะทำให้เขา ยิ้มได้บ้างหรือว่ามีกำลังใจในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับในเวลาที่เขา เหนื่อยหรือท้อครับ
โห
เหมือนเราภูมิใจในตัวเขามากเลยนะ
ผมภูมิใจนะ
<laughs>
อืม
เพราะผมเห็นคนพูดเยอะนะ แต่ผมไม่ค่อย
โอ้
คือตัวเราเองเรารู้อะครับว่าการเป็นหัวหน้าครอบครัวนะมันไม่ง่ายนะ
อืม
มันไม่ง่ายเลยนะกับการที่ต้องดูแลแบบ
ค่ะ
แล้วดูแลให้ดีด้วยอะมันไม่ใช่แค่เรื่องของวันนี้คุณจะกินข้าวกับอะไร
อืมอืม
แต่มันเป็นเรื่องของการว่าเดือนนี้คุณต้องหาเงินเท่าไหร่ในการที่จะผ่อนบ้าน
อืม
ในการที่จะผ่อนรถ
ค่ะ
ในการที่จะซื้อนั่นซื้อนี่ส่งคนนั้นเรียนส่งคนนี้เรียน
ค่ะ
แล้วผู้หญิงตัวแค่นี้ทำอยู่แล้วไม่เคยพูดเลย
อืม
แต่เป็นสิ่งที่เรา ตอนที่เราทำงานไปแล้วเราเห็นน่ะ
อืม
เวลาเขาปรึกษากับคุณแม่เขา
ค่ะ
หรืออะไรเงี้ยเราเห็นแล้วเราก็เลยยิ่งรู้สึกว่าโอ้ แล้วคุณลองนึกดูคุณมาเป็นผมแล้วคุณเห็นเขาร้องไห้ไปแล้ว 8-9 ครั้ง จนเส้นเลือดปูดแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วคุณจะทิ้งได้ยังไงอ่ะ
อืม
คุณจะไม่ช่วยกัน ไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะทำไมคุณถึงต้องร้องไห้ลองจับตรงนั้นดูไหม
อืม อืมอืม
อันนี้ผู้กำกับทำการบ้านมาผู้กำกับไม่โอเค เอ้ยทำไมแล้วจะคิดยังไงแล้วเขาเป็นคนที่ถ้าเขาไม่เข้าใจเขาไม่สามารถเล่นได้
อืม
เราก็ต้องช่วยกันหาเหตุผลที่จะทำให้เขาเข้าใจว่า ทำไมตัวละครตัวนี้ถึง
อ่า คือคือแบบบางทีเราทำกันบ้านมาแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าบทบางอย่างมันเปลี่ยนแปลง
อืม
ค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยก็ต้องมาทำกันบ้านใหม่ตีความใหม่บางทีหนูก็อย่างที่บอกอะคือโชคดีที่เป็นพี่โน่เพราะบางทีหนูก็จะสติแตก <laughs> แบบว่า
อืมอืมอืม
ทำไมตัวละครอยู่ดีๆไปทำแบบนี้ทำได้ยังไงแล้ว เหตุผลอะไรถึงพูดสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ตรงกับตัวละครออกมาอะไรเงี้ย แต่ว่า เหมือนพี่โน่เขาจะตั้งสติได้ดีกว่าแล้วเขาก็จะช่วยเราคิดว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ได้ไหมหรือว่า เออ ณิชาลองคิดแบบนี้ดูไหมลองจินตนาการตรงนี้เพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าแบบ ช่วยได้มากๆเลยกับความสติแตกของหนูเอง
โดยส่วนตัวเราจะเป็นคนไม่ค่อยดูมอนิเตอร์ครับ
อ๋อ
แต่จะชอบมา
<laughs> อ๋อ
ดูซีนจริงๆนะครับ จะไม่ค่อยไปดูที่กล้อง
อืม
เพราะว่าตัวผมติดถ้าผมมาดูกล้องผมจะเก่งนะครับเก่งว่าเฮ้ย มุมนี้หล่อไหมวะ
ค่ะ
มุมนี้กล้องอ๋อ
<laughs> ซึ่ง
มุม แล้วผมไม่ถนัดเลยอ่ะถ้าเมื่อไหร่ผมไปดูผมเลยไม่เช็คมอนิเตอร์เลยแต่ผมจะไปดูที่หน้างานนะครับ
อืม
อืม
แล้วเราจะเห็น เพื่อนๆนักแสดงว่าแต่ละคนเป็นยังไง
อืม
แล้วเขาเป็นคนที่ดูง่ายครับ
อืมอืม
เวลาเขาแบบเหมือนคอมพิวเตอร์ hang อ่ะเหมือนคอมพิวเตอร์ค้างอ่ะมันจะดูออกว่า มันจะเต็มไปด้วยแบบ
แล้วหนูก็
คำถามเขาคำถามในหัวเขามันจะแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะเราก็จะแบบ แล้วเราจะไปคุยตรงนั้นเลยมันก็จะเป็นมันจะไม่ กลัวจะเสียมารยาทไง
อืม
เราก็จะต้องรอก่อนรอพอเขาเดินผ่านมานี่ต้องก็จะเรียกต้อง
อืม
เอา
ต้องคิดแบบนี้ดูต้องเป็นยังไงบ้างณิชาเป็นยังไงโอเคไหม
อืมอืม
พอเขาได้เล่า
อืม
เขาจะโตโน่ทำไมอ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้มันเป็นอย่างนั้น
<laughs> ใจเย็น
เราก็จะแบบ
ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย โห อยากให้มีกล้องถ่ายไว้จริงๆครับผม
มีหรือเปล่าอะกลัวจัง
บางทีถ่ายเสร็จแล้วกลับบ้านไปยังโทรมาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมเดี๋ยวโทรกลับไปด้วยเหรอ
ไม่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  get อะไรอย่างเงี้ย
มันใช่เหรอมันเป็น
มัน
เหมือนจะถอดไม่ได้อ่ะเหมือนกับแบบ
คือ
ครับแต่ก็
ยัง
มันก็ไม่ใช่แค่เขาหรอกครับมันก็
อืม
ตัวผมเองก็ไม่ปกติเวลาที่แบบ
คือจริงๆมีตัวละครอีกหลายคนมากที่เราต้องปรึกษากันอย่างที่บอกว่าทั้งเรื่องผลมันมาจากอดีตนะคะ
ใช่ ครับ แล้วพลังงานมันเยอะนะครับคือหมายถึงว่าอย่างตัวเขาเนี่ยเขายังดีนะคือเขาพังเนี่ยเขาพังในฉากใช่ไหม
เออ
ค่ะ
แล้วเวลาเขาปรับได้มันคือเขาปรับได้แต่ตัวผมอะ เวลาผมพังอะ แล้วผมถอดไม่ได้ไงเวลาผมเดินเข้ามาในที่แต่งหน้าเนี่ยอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คนรอบเนี่ยเขาจะรู้สึกหมดไงว่า
รู้สึกเลยค่ะ
เฮียเมฆดำมันเอ้ยโทษทีครับความหยาบ แบบมันเหมือนกับเมฆดำมันมาในกองอ่ะ
<laughs> มันเออ เหมือนเขาพกความมืดมนเดินเข้ามาค่ะแต่สักพักสักพักถ้าเขา
แต่พี่เข้าใจไหม 2,000 ปีอะ
เออเออเออ เครียดเครียดเครียด
อยู่กับความทุกข์อยู่กับ สิ่งที่แบบ แล้ว ตัวละครมัทธิลาก็ไม่เข้าใจไม่รู้หรือไงว่า
โหแต่ตอนถ่ายอดีตเป็นอะไรที่ยากมากๆค่ะปัจจุบันหนูยังรู้สึก
อธิบายลำบาก
relax กับตัวพาวพอยกับอะไรอย่างเงี้ย
ไหนจะ action อีกครับ
อืม
อีกผมได้เคล็ดลับอีกอันหนึ่งมา ผมมั่นใจเลยว่าคนสมัยก่อนเขาไม่สู้กันตอนเที่ยง เอาคุณลองนึกดูดิ
อ๋อ
คุณยกทัพมาเป็นหมื่นอ่ะ
อ่า
คุณจะเดินไหมตอนประมาณช่วง 11 โมงถึงบ่าย 2เนี่ย
ไม่เมื่อก่อนโลกอาจจะไม่ร้อนขนาดนี้
คุณจะมาฟันแทง กัน ผมคิดว่าเขาต้องเลือกมันถึงมีฤกษ์มียามไง
อ่า
อ๋อ
นึกออกไหมแล้วคุณลองนึกดูว่าคนสมัยก่อนไม่มีรองเท้าแบบนี้นะ คุณรองเท้าเปล่าเดินไปฟันกันไปฆ่ากันผมว่าคุณไม่ต้องฆ่ากันหรอกครับคุณแค่คุณเดินนะ สัก10 โลเนี่ยเพื่อจะไปตีกับอีกเมืองนึง คุณก็หมดแรงแล้วเท้าคุณก็พองแล้วครับ ดังนั้นผมก็อ๋อมันถึงต้องมีฤกษ์มียามแบบดูฤกษ์ดูยามดูอุณหภูมิดูอากาศดูสมรภูมิ
ดูอุณหภูมิด้วยเหรอ
ผมเชื่อมั่นเลยมันต้องมีดูแบบที่ราบที่เอนที่สูงอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าบังลม
มันส่งผลหมดนะครับคุณลองนึกดูดิ อ่ะ5 กิโลก็ได้ศัตรูคุณอยู่ข้างหน้า5 กิโลแล้วผมเป็นทางอย่างเงี้ย คุณลองวิ่งขึ้นนี่ คุณไม่ต้องสู้ใคร คุณสู้ขาคุณเอง แล้วผมสู้กันตั้งแต่ทั้งวันนะครับกับพวกร้อนพวกไต้ฝุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแต่ซีนบู๊ออกมาแบบ อยากให้ทุกคนรอดู
แล้วดาบก็เป็นดาบสองมือครับ มันต้องฝึกครับมันต้องฝึกเยอะแต่สนุกครับสนุก
อืม
ครับ
ค่ะ
อยากให้ฝากถึงแฟนๆชมละครนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเราว่าจะเป็นแฟนเราหรือว่าเป็นแฟนใครนะครับ ถ้าขอให้มีความสุขแล้วก็สนุกกับ ผลงานของพวกเรานะคือพวกเราตั้งใจมากๆเลยครับทั้งผมทั้งณิชานักแสดงทุกๆคนทีมงานทุกๆคน อยากให้ทุกคนยิ้มอยากให้ทุกคนมีความสุข ก็ฝากดวงใจในมนตราไว้ ด้วยนะครับครับผม
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะอย่างที่พี่โน่บอกว่าทุกคนแบบตั้งใจมากๆจริงๆกับเรื่องนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนดูแล้วก็ทั้งสนุกทั้งลุ้นทั้งอินไปกับตัวละครทุกๆตัวเรื่องราวทุกๆเรื่องที่เกิดในดวงใจในมนตรายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ผมขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งด้วยครับคือเราก็คุยกันไว้ด้วยครับตกลงกันไปแล้วว่า
ค่ะ
เราไม่ได้รับหรือเล่นกันเพราะเรื่องของกระแสนะครับ
อืม
ดังนั้นคงอีกนานเลยครับกว่าที่เราจะได้กลับมาร่วมงานกันอีก
อืม
อืมอืม
นะครับณิชาก็คงจะไปมีละครมีงานของณิชาผมเองก็ในเรื่องของเพลงในเรื่องของละครก็เหมือนกัน
อืม
คงอีกนานดังนั้น ก็เรื่องนี้พวกเราก็ตั้งใจเต็มที่เลยครับ
อืม
ยังไงก็ฝากด้วยครับ จ้ะ ครับขอบคุณครับ ที่คุณมาสัมภาษณ์แบบนี้
เออ
นะ
สวย
ต้องชมน้องเขาบ้างแล้วแหละ
โตโน่ต้องชมน้องดิ
นิชาคิดจริงๆใช่ป่ะ
โตโน่ก็เคยชมณิชาว่าสวยไม่ใช่หรอพูดออกมาให้ทุกคนได้ยินดิ
ขอ feel แบบคุยที่มีความสุขค่ะพี่โน่
ไม่ใช่ ยังไงบ้างดีไหม นี่กินข้าวเหนียวหมูปิ้งเป็นไงอร่อยไหม อะไรนี่อะไรหัวใจ
หัวใจ
สุดยอดเลย เยี่ยมเยี่ยมณิชาเยี่ยม
เนี่ยโลกของโน่จะสดใสมากเลยนะเวลาอยู่กับนี้อะ
ฮัลโหลค่ะ
อย่างเงี้ย
ดีนะ
อืม
ครับ ก่อนหน้านี้ก็
Perfect girl บอกเขาไป
ครับเขาก็
เป็น perfect girl
ดีนะถือว่าเป็นคนที่ทำให้ผมแบบ ในชีวิตให้ผมมีสีอ่อนๆบ้าง รู้ไหม
สีอะไรสีอะไรถ้าเขาเป็นสี
พี่โน่เป็นสายรุ้งนะคะ
อ่าไม่ธรรมดา
ที่มียูนิคอร์นแล้วก็ม้าโพนี่วิ่งอยู่บนนั้นแต่ว่าคนมองไม่เห็นค่ะ
อื ม
น่าจะมีแค่คุณนี่แหละที่เห็น ครับ มีคนคนหนึ่งที่มันมีค่าจังเลย เป็นกำลังใจให้คนอย่างเราอยู่ ก็ขอบคุณมาก ที่มองเห็น
พลังงานดีๆอะค่ะเป็นแบบ แหล่งพลังงานที่แบบเสียบไฟชาร์จแล้วมัน ก็มีพลังขึ้นมาได้บางทีมีเรื่องอะไรที่
เวลาอยากกินสเต็กก็ พาไปกิน
เอ
ครับ
อเออ
ประโยชน์ของผมมีอยู่เท่านี้แหละครับ
<laughs> ไม่ใช่
ครับเขาจะแล้วก็ไปกิน พอไปกินถามว่าเอาเงินมาไหมโอ้ยลืมเอามาวันนี้ไม่พกตังค์มา
ไม่ใช่ โอ้โห
ครับส่วนใหญ่ก็
นิสัยไม่ดีนะ
จะเป็นเราครับส่วนใหญ่
ก็ สั้นๆง่ายๆว่าเป็นแหล่งพลังงานที่ดีค่ะอืม